พี่น้องมา มาเกี่ยวข้าวช่วยกันมื้อนี้ เกี่ยวเป็นมือทำอิฐพี่น้องเอ้ยมือแรกแรกมัน ใส่เครื่อง คนบ่เคยตัดจักเทื่อพี่น้องเอ้ยตัดข้าวก็บ่เคยตัดมื้อนี้ลองเบิ่งเป็นมือทำอิฐหรือว่ามือแรกแหกมัน เนาะกำลัง ลองเกี่ยวเบิ่ง ตัดเบิ่งได้ ประมาณนี้พี่น้อง บ่อยากละเอียดปานใด คนบ่ทันได้เคยตัด ไปมาลุยกันเลยพี่น้องบัดนี้ โอเคโอเคอยู่พี่น้องโอเคอยู่ โอเคอยู่พี่น้องเอ้ย ถือว่าใช้ได้ แต่พรเข่าบ่อยาก ห้ามบ่ได้ สังเกตบางครั้งงาน พันมันเขาต้องได้เกี่ยวออกซะก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่า พันหน้ามันหก เวลาเขา เกี่ยวไป ใส่เครื่องมันสิ กองบ่ละเอียด ก็เลยให้คนเกี่ยวไปซะก่อน เขาจะมาตัดอยู่ช่วงกลางมัน ใส่เครื่องตัวนี้ที่ว่าโอเคดีอยู่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่ง บริเวณเขาหน้าซุก ให้พี่น้องเอาได้เบิ่ง มือกองคอยแกงกองไปเบิ่ง เขาซุกเต็มทงเลยพี่น้องเอ้ย คอยเลื่อนกองให้พี่น้องเบิ่งบริเวณอ้อมหอบคอย มือกองเขาก็เป็นเสียงหน่อย โอนทางเสียงหน้าพี่น้องเอ้ย โอนทางนั้นก็แม่นซุกไปเลย มาเกี่ยวเขา เกี่ยวเขาหน้าทงหนองไปเลย มาก็ไม่ใช่เป๊ปซี่ เสียงหน่อยแล้วก็ลูกสาว ใส่เครื่องตัวนี้แหละพี่น้องเลย ถือว่าก็ใครกว่าคน คนเกี่ยว ใส่เครื่องเกี่ยวใครกว่า ไว้กลัวพี่น้องเลย ลูกสาวเกี่ยวให้กระไดน้อยเดียวพี่น้องแต่ใส่เครื่องนี่ จวดจวดเลย เอาสำหรับคลิปนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คนมานอกนี่เด้อพี่น้องเด้อพอมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปขอขอบใจ